คนที่เกิดวันจันทร์อาจารย์จะบอกว่าไพ่ The Sun คือไพ่ The Sun ขึ้นไม่ต้องเปิดหรอกมั้งไปวัน อังคารเลย เพราะว่าดีมาก จะบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในปีหน้า ใครที่ ไม่พูดกับเราใครที่เคยโกรธเคืองหรือว่ามีเรื่องมีราวทะเลาะกันเราไปเขารู้สึกผิด อยากจะดีกับเราอยากจะกลับมาขอคืนดีขอเคลียร์ใจหรือว่าคนที่เกิดวันจันทร์แฟนเก่าอาจจะวนเวียนกลับมานะคะ แต่ว่าเขากลับมาในครั้งนี้เขากลับมาโดยไม่มีพิษมีภัยอะไร กลับมาด้วยความที่แบบว่ารู้สึกผิด แล้วก็ดวงชะตารุ่งโรจน์พูดเลยไพ่ The Sun ขึ้นสิ่งที่หวังไว้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในหัวในตอนนี้ที่อธิษฐานไว้ก่อนที่อาจารย์จะพูดไพ่อาจารย์จะบอกเลยนะสมดังใจแน่ไพ่ The Sun คือเรื่องโชคลาภเงินทองจะไหลมาเทมาถ้ามีหนี้มีสินมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้หมดทุกอย่างนะคะการงานของคนที่เกิดวันจันทร์จะบอกว่าคุณวันจันทร์เป็นคนที่มีวาสนาดี นะคะให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำว่าเป็นพระแม่นะคะพระแม่อุมาเทวีหรือว่าพระแม่ลักษมีก็ได้จะส่งเสริมเรื่องการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ได้ดี ถ้าอยากจะเฮงจะปังอยากจะดีกว่าใครในสายงานอยากจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์แนะนำนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ไหว้พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีได้เลยถ้ามีมาติดตัวไว้นะคะก็จะดีมากๆโชคลาภจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงหรือว่าคนที่เป็นผู้หญิงให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันจันทร์เวลาที่จะทำธุรกิจหรือร่วมหุ้นหรือว่าเสี่ยงโชคอะไรกับใครก็แล้วแต่แนะนำว่าให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับคนที่เป็นผู้หญิงเพราะว่าคุณจะได้เงินก้อนตามที่หวังไว้หรือว่ามีโอกาสได้ลาภลอยมีโชคใหญ่เข้ามากับคนที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดังใจบ้างมีเรื่องที่ให้คิดมากหรือว่าแต่ค่อนข้างจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ในเรื่องของ สำหรับคนมีคู่นะแล้วก็ในเรื่องของคนโสดอาจารย์จะบอกเลยนะว่าคนโสดเหมือนว่ายังมีความสุข กับการทำงานอยู่เหมือนว่าอยู่คนเดียวแล้วดีกว่ามีคู่นะคะถ้ายังไม่เจอคนดีไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าถ้าเราอยู่คนเดียวจะปังกว่าเงินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องมือเจ็บเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับขามืออะไรนี่เพราะฉะนั้นให้ระวัง บริวารคนรอบข้างคนรอบตัวในปีหน้าระวังเราอาจจะเป็นแบบยังไงเขาเรียกว่าอะไรปีหน้านี่จะเอาพลังงานลบของคนอื่นมาใส่ตัวเราเองนะคะปีหน้าอาจจะได้เป็นที่ปรึกษาหรือว่าพี่อ้อยพี่ฉอดเยอะหน่อยนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะส่งเสริมดวงทั้งคนในบ้านได้ดีและตัวเราเองได้ดีคนที่เกิดวันจันทร์เพราะฉะนั้นเวลา ขึ้นปีใหม่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้ดีเพราะฉะนั้นคุณจะได้อะไรตอบแทนกลับมามากกว่านั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคนที่เกิดวันจันทร์เลิศมากอาจารย์จะบอกเลยนะไหว้ให้ดีปีใหม่ไหว้สักหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นน้อมรับพลังงานดีๆได้เลยเพราะว่าไพ่ขึ้นดีมากอย่าทำตัวแบบว่าวุ่นวายเองนะคะนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าถ้าในช่วงนี้มีปัญหาอะไรก็มาเข้ามาแล้วแต่หรือว่ามันยังไม่มาก็ตามหรือว่ามันเข้ามาแล้วให้นิ่งเท่านั้นแล้วปัญหานี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเดี๋ยวปัญหานี้มันจะผ่านพ้นไปเองโดยที่เราไม่ต้องแก้เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากหรือว่าวิตกกังวลกับอะไรที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือยังมาไม่ถึง สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์มีเท่านี้เลยค่ะ